ดูพ่อกับลูกได้ปลามาค่ะ
มาหันหันไปไปไปดี
ปลาดคือพากันได้หามปลาหลายบ่ฮะ
ไป
ปฏิโทษคือพากันหามได้ปลาบักหลายได้นี่เนาะแม่งดูใส่เบิ่งนะ
วางลง
โอ
วางลง้วางลงวางลง
ยให้แม่เบิ่งได้ลูกโอ้ยโอ้ยโอ้ยปลาดแนวใส่ป่าทั้งบักใหญ่แม่ก็ว่ามันได้ปลาหลาย <laughs> พ่อกับลูก โอ้
โอเค
ยเนี่ยแหน่พากันคิด
อะไรอะ
เทเทเทเดี๋ยว
อ่ะ คิดใหญ่ต้องทำใหญ่ ๆ ใช่ไหมลูก
ขอล้างมือหน่อย
ไม่ปาล์ม
ไปหาปลามาปล่อยค่ะ
โอ้มันจะตกแตกเฮ้ยมันจะตกตายไหมเนี่ย
หืม
มาจับไว้อย่างนี้
เอาช่วยกันลูกช่วยกัน
เอียงไว้ เอียงมันหกนะ
พ่อกับลูกโอ้เอา
เอียงมันหกนะ
เอาเทเท
เอียงขึ้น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 
เออเอา
ขึ้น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 ว้าวให้เราไปปล่อย
ไปเอาไปปล่อย
เดี๋ยวปลาตายออกก่อน
ต้องเอาปลาตายออกก่อน
เออ คัดเลือกปลาตายออกก่อน
จับไป
เอาคือบอกในกระมังเหรอที่เราอันปลาตายตัวออกซะนะ
เฮ้ยอังเก้งตะอังเลย
มันจะไม่ตาย